มัน มีคน เขามาขอซื้อด้วยนะ ฝรั่งเขามาขอซื้อ เขาจะเอากลับประเทศเขา
คิดยังไงฮะรู้สึกยังไงตอนนั้นตอนที่เขามาขอซื้อลูกเราไป
มันก็ลูกเราอะแต่เป็นอย่างนี้ก็ลูกเรามีแรงมีกำลังใจขึ้นคุณก็เหมือนอย่างพวกคุณมาเงี้ยมันเหมือนต่อชีวิตไปได้เลยนะ
ครับ
เหมือนแสงสว่าง
อืม
เลยนะ ที่พวกคุณมา
แล้ววันหนึ่งเนี่ยรับลูกค้าได้กี่คนครับ
เต็มที่เลยก็สาม
สามคน
สามคนเพราะว่าต้องดูแลลูกด้วยอ่าแต่มันไม่ได้ทุกวันคุณก็ประหยัด
ต้องดูลูกด้วย
กินประหยัดใช้อยู่นะลูกสองคนด้วยนะอ่าก็ต้องอดทนอ่ะคนนี้ก็เราไปไหนไม่ได้อ่ะอีกคนไปโรงเรียน
ป้าบุญถมเนี่ยออกไปทำงานข้างนอกไม่ได้เลย
ข้างนอกไม่ได้เพราะว่านี่เขามีโรคประจำตัวของเขา
เป็นอะไรครับ
โรคลมชักค่ะ
ลมชักรายได้ต่อเดือนเนี่ยได้เท่าไหร่ครับ
สามพันค่าเช่าบ้านสองพันค่าน้ำค่าไฟห้าร้อยค่าแพมเพิร์สก็ประมาณหกร้อยอะค่ะ
ก็ประมาณสองพัน โอ้หกร้อยเลยเกินจากที่หาได้นะครับ
กู้หนี้ยืมสินเข้ามามันก็ไม่ได้ทุกเดือนหรอกที่กู้อะหน่วยงานเขามาช่วยเหลือเนาะพวกอสมเขาเอาข้าวอะไรมาให้แพมเพิร์สอะไรมาให้ถามว่ามันพอเลยไหมมันก็ไม่พอหรอกทูซีอยู่อะอดมั่งอิ่มมั่งก็เพื่อนบ้านมั่ง
ลุงมีก็ช่วยคนนวดใครจะมานวดทุกวันครับเงินใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะค่าเช่าบ้านอ่ะนั่นล่ะไม่พอ
เขาไปไหนไม่ได้ต้องดูแลลูกอยู่แกก็นวดดีอยู่นะถ้าแกมีร้านดีมีอะไรดีๆแกก็จะดีขึ้น
น้องบีดเขาเป็นอะไรครับ
สำลักน้ำคร่ำขาดออกซิเจนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ออกมาก็ไม่ปกตินะหมอก็บอกว่าสามารถฉีดยาอะไรได้นะเราบอกว่าไม่เอาแต่เลี้ยง
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
สิบหกปีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับจากตอนนั้นเลี้ยงมาจนถึงตอนนี้
โอ้ลำบากเหมือนกันคุณก็คำว่าเด็กพิเศษอะเอาใจใส่เพราะว่าเขาไม่ปกติเจ็บตรงไหนเนี่ยเขาบอกกับเราไม่ได้เราต้องคอยสังเกตเขาเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ยถึงจะง่อยเปี้ยเสียขาเราก็ต้องใช่ไหม
ครับ
มัน มีคน เขามาขอซื้อด้วยนะ ฝรั่งเขามาขอซื้อเขาจะเอากลับประเทศเขาเขา ประเทศเขาเขาดูแลคนพิการเขาได้สิทธิ์อะไรเยอะแยะเขาบอกว่าเขาจะไปรักษา
คิดยังไงฮะรู้สึกยังไงตอนนั้น ตอนที่เขามาขอซื้อลูกเราไป
อ่าก็โมโห
โมโหเนาะ
ป้าก็ด่าเขาไปเลยแหละ
อืม
มันก็ลูกเราอะแต่เป็นอย่างนี้ก็ลูกเราเขาพิการก็จริงอย่างแม่เครียดแม่ก็ร้องไห้นะ
ครับ
แล้วนั่งข้างๆเขาอะเขาก็จะเอามือมาแนบ
อืม
แนบ
ครับ
แนบแก้มอ่า
แต่ว่าน้องเขาก็รู้หมดเนาะ
ค่ะเขาเหมือนยาชูกำลังของแม่เลยนะ
ครับ
ไปหอมเขามันก็มีความรู้สึกว่ามันมีพลัง
มีพลังเพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ
คนนี้ดีมากสู้แบบสุดๆอ่ะไหนจะลูกพิการไหนจะลูกเรียนเก่งมากยอมรับเก่งจริงเก่งมากเลยนะ
หลักเลยเราก็ต้องสู้ ไม่ใช่คนอื่นเขามาช่วยแล้วเราไม่สู้รอให้แต่คนอื่นเขามาช่วยมันก็ไม่ใช่คุณ
อืม
แต่ป้าก็สู้แล้วสู้ตามแรงของป้าแล้วนะ ตามสภาพของป้าแหละ
ผมก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ป้าบุญถมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับ
ค่ะ มีแรงมีกำลังใจขึ้นคุณ ก็เหมือนอย่างพวกคุณมาเงี้ยมันเหมือนต่อชีวิตไปได้เลยนะ
ครับ
เหมือนแสงสว่าง
อืม
เลยนะ ที่พวกคุณมา
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง